สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนี่ ติดคณะ INDA จุฬาค่ะ เป็นสถาปัตย์อินเตอร์ ที่เลือก INDA เพราะว่า INDA มันจะต่างจากภาคไทยตรงที่ว่าเนื้อหาที่เขาสอนเรามันส่วนมากจะไม่ได้จบไปเพื่อเป็นสถาปัตย์โดยตรง แต่ว่าเขาจะสอน skill หลาย ๆ อย่าง เพื่อให้เราสามารถเอาไปต่อยอดและใช้เพื่อยื่นกับอาชีพอื่น ๆ ได้หนูเลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะตอบโจทย์กับหนูที่อยากจะทำด้านสถาปัตย์แต่ว่าไม่ได้อยากที่จะทำไปตลอดเลยคิดว่า INDA ค่อนข้างจะเหมาะกับหนูมากที่สุดค่ะ เลือกที่จะสอบ GED เพราะว่ามันเร็วดีแล้วก็ไม่เสียเวลาไม่ต้องเรียนที่โรงเรียนจนจบม.6 แล้วก็ไม่เปลืองเงินพ่อแม่ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้ามีเทคนิคการอ่านโดยพยายามทำ GED Ready บ่อยๆ จะได้ชินกับคำถาม แล้วก็จะได้ตอบได้อย่างมั่นใจค่ะ ใช้เวลาเตรียมสอบประมาณ 2 เดือนค่ะ แล้วรู้สึกว่าวิชาที่ยากที่สุดคือวิชาประวัติศาสตร์ เพราะว่ามันเน้นการท่องจำแล้วหนูไม่ค่อยเก่งเรื่องการท่องจำสักเท่าไหร่ค่ะ หนูเลือกเรียนที่ AIMS เพราะว่ามีพี่ชายที่เคยมาเรียนที่ AIMS ก่อนหน้านี้ แล้วก็ได้มหาลัยที่เขาต้องการเลยรู้สึกว่า AIMS เป็นที่พึ่งของหนูเหมือนกันค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่เหมือนกัน อยากจะได้คะแนนเยอะๆ ก็แนะนำให้ลงสอบแค่อาทิตย์ละวิชาพอ เพราะว่าจะได้ทุ่มกับมันให้เยอะๆ แล้วก็ก่อนจะไปสอบก็ควรทำแบบฝึกหัดเยอะๆ ถ้าอยากได้แบบฝึกหัดก็สามารถมาขอที่ AIMS ได้ค่ะ เพราะว่าเขาให้เยอะมากค่ะ สำหรับพอร์ตที่จะยื่น INDA เราใส่ความเป็นตัวเองให้มากที่สุดไปในพอร์ต เพราะว่าอาจารย์จะได้เห็นว่าเรามีบุคลิกยังไง ความชื่นชอบยังไง แล้วก็ความสามารถอะไรบ้าง ส่วนข้อกำหนดสำหรับพอร์ตก็ต้องไม่เกิน 20 หน้า สามารถน้อยกว่านั้นได้ แล้วก็สามารถเป็นอะไรก็ได้เลยค่ะ จะเป็น Product Design ก็ได้ ขึ้นแบบบ้านก็ได้ หรือว่ามันไม่จำเป็นที่จะออกแบบออกมาเป็นชิ้นงานแบบบ้านขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่า INDA เขาค่อนข้างจะเปิดกว้างกับไอเดียของเด็ก แล้วก็ให้เราจินตนาการได้ตามใจเลยค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งในชิ้นงานของ portfolio หนูชื่อว่า Inclusive Play Space ที่เป็นสนามเด็กเล่นที่จะช่วยพัฒนาด้าน socialization skill ของเด็กออทิสติกเพื่อให้เขาสามารถเล่นร่วมกับเด็กคนอื่นๆได้ ซึ่งสิ่งที่หนูชอบเกี่ยวกับงานนี้เพราะว่าต้อง research ค่อนข้างเยอะ แล้วก็หนูหยิบแสงกับสีกับการจัดเรียงของสนามเด็กเล่นเพื่อจะได้ช่วยให้เด็กออทิสติกมาเล่นร่วมกับเด็กคนอื่นๆได้ตามที่หนูอยากจะช่วยแก้ปัญหานี้ค่ะ งานใน portfolio ไม่จำเป็นที่จะต้องทำบนคอมอย่างเดียวสามารถทำออกมาเป็นชิ้นงานและถ่ายรูปใส่เข้าไปในพอร์ตก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่ INDA เขามองคือความคิดสร้างสรรค์ของเด็กมากกว่าที่จะเป็นความสวยงามที่ขึ้นบนโปรแกรมแล้วออกมาเป็นอะไรที่อลังการขนาดนั้น เพราะว่าเขาอยากมองว่าจุดประสงค์ของเราและกับชิ้นงานของเราจริงๆ มัน relate กันไหมมากกว่าค่ะ ก็อยากจะแนะนำน้องๆที่จะยื่นคณะ INDA เหมือนกันนะคะว่าให้ใส่ความเป็นตัวเองไปให้ได้มากที่สุดจะดีกว่า เพราะว่าจะได้ไม่ไปจนมุมตอนสัมภาษณ์ เพราะว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่เราชอบหรือว่าสนใจเป็นพิเศษอยู่แล้ว เวลาสัมภาษณ์จริง ๆ มันจะ flow ได้ง่ายกว่า แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะหรือว่าเตรียมอะไรไปมาก เพราะว่าเราค่อนข้างจะใส่ใจกับมันและทุ่มเทให้กับมันมากกว่าอยู่แล้ว การเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์ก่อนที่จะไปสัมภาษณ์หนูก็ฝึกฟังภาษาอังกฤษไว้เยอะๆ แล้วก็พยายามคุยกับคนรอบข้างเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าภาษาอังกฤษมันสำคัญมากในตอนที่จะไปสัมภาษณ์ เพราะว่าเราจะพูดคุยกับอาจารย์เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ฟังภาษาอังกฤษไว้เยอะๆ แล้วก็พยายามฟังจาก คนหลายๆ สัญชาติ เพราะว่าอาจารย์ที่เป็นคนมาสัมภาษณ์เขาเป็นต่างชาติที่มาจากหลายที่แล้วสำเนียงเขาบางทีมันจะฟังยาก เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวไปดีพอ เวลาเราฟังคำถามอาจารย์มันอาจจะเข้าใจยากและต้องคิดนาน เพราะฉะนั้นถ้าเราฟังไว้ก่อนหน้านี้แล้ว มันจะถามตอบได้เร็วขึ้นแล้วมันจะ flow แล้วก็ออกมาดีกว่าค่ะ บรรยากาศในห้องสัมภาษณ์ค่อนข้างจะเครียดเพราะว่าจะเป็นแค่อาจารย์ 3 คนกับเรา 1 คนตอนสัมภาษณ์ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการสัมภาษณ์ค่ะ ไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลย เพราะว่าเขามี portfolio อยู่แล้ว ถึงเตรียมไปเขาก็จะไม่ได้ให้เอาออกมาดู เพราะว่าตอนที่หนูไปสัมภาษณ์หนูมีเตรียมชิ้นงานที่เคยทำไว้ตั้งใจจะไปให้อาจารย์ดูแต่เขาก็ไม่ได้ดูอยู่แล้ว เขาเน้น portfolio ที่เรายื่นไปเลยค่ะ ส่วนคำถามที่หนูรู้สึกว่ายากที่สุดมันไม่เชิงเป็นคำถามแต่ว่าในการสั สัมภาษณ์ INDA เขาจะมีรูปภาพประมาณ 20 รูป แล้วเขาให้เราสุ่มจับมา1อัน แล้วก็พูดอะไรก็ได้เกี่ยวกับมัน ซึ่งหนูรู้สึกว่ามันค่อนข้างยาก เพราะว่าการจะตอบพูดคุยเกี่ยวกับรูปภาพนั้น มันก็ควรที่จะใช้ความรู้ของเราด้านศิลปะเอามาใส่ด้วย เพราะว่ารูปมันจะ random มากๆ มันอาจจะเป็นรูปตึกหรือว่าผลไม้ให้เราพูดอะไรเกี่ยวกับมันในเชิงศิลปะค่ะ เพราะฉะนั้นหนูรู้สึกว่ามันยากถ้าไม่ได้มีความรู้มากพอด้านศิลปะค่ะ หนึ่งคำให้กับ AIMS ก็สะดวกค่ะ เพราะว่าติด BTS หรือมาง่ายมากเลยค่ะ